สวัสดีค่ะ พิมพ์จากฮุนไดฝ่ายขายพระราม2นะคะ วันนี้พิมพ์จะมาพูดในเรื่องของการความปลอดภัยนะคะ ก็คือว่าการ์ดไม่ตกนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมรถในโชว์รูมของเรานะคะ ก็จะมีอย่างเช่นมีตัววัดแอลกอฮอล์อย่างนี้นะคะเจลล้างมือนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาชมรถในโชว์รูมเรานะคะ รักษาความปลอดภัยในเรื่องของการใส่แมสนะคะ หรือว่าการฉีดพ่นยาน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ภายในโชว์รูมนะคะถึงแม้แต่ตัวรถเองด้วยนะคะ เราก็จะฉีดทำความสะอาดนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาดูรถเนี่ยเกิดความปลอดภัย แล้วก็ลูกค้าเชื่อมั่นในโชว์รูมเรานะคะ โชว์รูมของเราการ์ดไม่ตกนะคะ ก็คือลูกค้าเข้ามาเชื่อมั่นได้เลยนะคะ การ์ดไม่ตกค่ะ เข้ามาชมรถได้นะคะ